หัวใจสำคัญที่สุดที่เราใช้ DE แล้วก็เราอยากเห็นเนี่ยก็คือว่าเราต้องการเห็นโรงเรียนเนี่ยไม่ทำงานตามสูตรสำเร็จ โรงเรียนเป็นตัวของตัวเองในการจะพัฒนา DE เนี่ยมีหัวใจสำคัญอยู่2อย่างอันที่หนึ่งคือ System Thinking แปลว่าระบบเนี่ยมีหลายๆระบบเชื่อมโยงกันอยู่ แล้วก็ซ้อนกันอยู่ อันที่สองก็คือ Complexity ความซับซ้อน Stakeholder ทุกคนทุกฝ่ายเป้าต้องชัด ต้องมีการตั้งวงใน Dialogue เพื่อตีความข้อมูลกิจกรรมที่เราทำที่มีเป้าหมายชัดนั่นนะช่วยกันประเมินแล้วก็หาทางปรับตัวเพื่อ learning นะครับเป็นวงจรเรื่อยไป
Step ที่1นะคะคือการทบทวนเป้าหมาย
เวทีกลางน้ำเนี่ยผลงาน KRA KPI ได้จริงหรือเปล่า ผลเนี่ยเป็นอย่างไร กิจกรรมที่ทำบรรลุเป้าหมายหรือยัง ได้ KPI ตัวไหน
ที่ผมไป site visit เนาะ
ค่ะ
โรงเรียนเนี่ยอยากแต่ไม่กล้า
เรามี KRA เพิ่มอีกหนึ่งเรื่องพัฒนาเรื่องของหลักสูตรฐานสมรรถนะ
step ที่ 2 เราทำ action อะไรที่เป็น action สำคัญ เป้าหมายวัตถุประสงค์ KRA KPI เป็นอย่างไร เราเช็คว่าทำกิจกรรมอะไรบ้าง แต่ละเรื่องนั้นเนี่ยมีความสำคัญนำไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จหรือไม่
การวางเป้าหมายวิสัยทัศน์จัดทำแผน
ตัวย่อยที่ซ่อนอยู่
ตัวนี้
ซึ่งมันอาจจะประชุม PLC กันหลายรอบมาก
สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้เนี่ยได้หรือไม่ เราเห็นผลความสำเร็จจากที่เราวาง KRA KPI เอาไว้เยอะมาก เห็นการเปลี่ยนแปลงของผอ.อย่างไร เห็นการเปลี่ยนแปลงของครูอย่างไร ตัวหลักสูตรมีการเปลี่ยนแปลงไหม การสร้างการมีส่วนร่วมเปลี่ยนไหม
ส่วนของครูจากครูที่อาจจะไม่ค่อยได้ทำงานร่วมกัน ยอมให้คนอื่นเข้าไปสังเกตชั้นเรียนได้ ให้ผู้อำนวยการให้ศึกษานิเทศร่วมสังเกตชั้นเรียนได้
เกิดเครือข่ายภายนอกเขตพื้นที่อบต.อบจ.ราชภัฏสสส.
โครงการที่เราทำวางอยู่บนสถานการณ์ที่ยุ่งยากซับซ้อนหรือไม่ มันไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน มันน่าจะสำเร็จไปแล้วสิ มีสถานการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหรือไม่ เช่น workshop ภายใต้สถานการณ์โควิดระบาด โครงการที่ท่านทำมีความซับซ้อนอยู่ระดับไหน ระดับสูงมาก กลาง ระดับที่ไม่ซับซ้อน ศักยภาพของคนที่จัดการเนี่ยเป็นอย่างไร เขียวกับแดงเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยทำไมมันเป็นแบบนี้
ผมมองว่ามันไม่ซับซ้อนก็คือ training และให้โรงเรียนทำแล้วก็ใส่ข้อมูล
ทำ PLC แล้วถ้าเผื่อว่าผอ.ไม่เข้าไปดูไม่เข้าไปติดตามเนี่ยมันก็ไม่เกิดผลเท่าที่ควรนะคะ
วิเคราะห์งานตนเองและศักยภาพของทีม ประเมินตัวเราและเพื่อนของเรามีความรู้ในเรื่องที่ทำเนี่ยดีพอไหม เราออกแบบกระบวนการดีไหม สร้างความเข้าใจสร้าง skill ของคนที่มา workshop กับเราได้ไหม ครูเนี่ยเอาความรู้ที่ได้จาก workshop เนี่ยไปปรับใช้ได้หรือไม่
ก็ไม่สามารถที่จะไป
อีกเรื่องหนึ่งประเมินการทำงาน ความสามารถในการประสานการทำงาน แล้วให้ทีมงานเนี่ย ให้คะแนน คนที่ให้ 6 ขาดไปตั้ง 4 จุดที่ขาดเพื่อเราเนี่ยเห็นว่าขาดมันขาดตรงไหนที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ย ขอให้พูดออกมา การให้คะแนนเป็นอุบายเพื่อที่จะให้ชวนคุย กระบวนการที่ตั้งคำถามว่า แล้วจะปรับยังไงล่ะให้ดีขึ้น ตอนกระบวนการ discuss ในมิติต่างๆที่เราเช็คมันจะปรับตรงไหนอย่างไร ต้องพัฒนายังไง ได้แผนใหม่แล้วก็คือท่านก็ไปทำแล้วค่ะ
แล้วกลับมาวางแผนกันทุกต้นเดือน
ครูสนใจ Active Learning
กลายมาเป็นโค้ชหรือเป็นฟาได้
ครูเราสอน PBL ได้
ไม่เพิ่มงานและช่วยเหลืองานประจำให้ง่ายขึ้น
มีการสะท้อนความก้าวหน้ากับ mentor เรา
ชุมชนเห็นความสำคัญของการศึกษามากขึ้น
DE กลางน้ำเป็นกระบวนการเอาข้อมูลมาคลี่และตั้งคำถามว่าข้อมูลที่เราบอกว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไรนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเป็นการประเมินโดยสมาชิกที่ทำงานทุกคนรวมทั้งผู้ได้รับผลประโยชน์เข้ามาสะท้อนสิ่งที่เราเห็นเนี่ยว่าสำเร็จเนี่ยมันสำเร็จจริงๆหรือเปล่าในมุมของผู้รับผลประโยชน์เนี่ยเขาเห็นตรงกับเราหรือไม่ถ้าท่านทำได้ ตามนี้เนี่ยนะ DE กลางน้ำเนี่ยถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้วค่ะ
ทีมของเรามันหลากหลายคนมากหลากหลายอายุนะครับแล้วก็หลากหลายพื้นที่กลุ่มเราจะประทับใจประโยชน์ที่ได้รับในตอนเรื่องของ check vision ที่เราจะต้องเข้าไปจับต้องพัฒนาเป็นประโยชน์มากๆและทำให้เรารู้ว่าเรามั่นใจแล้วก็ยังเราจะทำอะไรได้ต่อ
สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นชัดตลอดกระบวนการคือคำว่า learning วิธีการตั้งคำถามของฟ้าหรือวิธีการคุยกันในกลุ่ม ร่วมกันคิดเพื่อเอาความคิดหรือปัญญาทุกคนเนี่ยมารวมกัน ผมคิดว่าถ้าบทสนทนาหลักลักษณะนี้ได้ continue ต่อไปเนี่ยคิดว่าเป้าหมายที่ทุกคนทุกทีมตั้งใจยังไงก็น่าจะสำเร็จ
DE เนี่ยเรามาเรียนรู้เครื่องมือที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้น เราจับเป้ามั่น ตีความเป้าชัดผลสำคัญที่ต้องการเห็นก็คือ Key Result Area มีการจัดลำดับความสำคัญ พัฒนาเรื่องที่มีความซับซ้อนสูงและ Impact สูง
ครั้งต่อไป DE ปลายน้ำเราจะต้องพบกันเพื่อที่จะมาทบทวนกระบวนการทั้งหมด แล้วก็มาออกแบบกระบวนการในปีถัดไปค่ะ